สามนะครับและสนามที่แปดนะครับคลองตาลสองพบป่าเต๋อหนึ่งนะครับ สนามที่เจ็ดนะครับดรวิวพบกำนันตัวสามนะครับสนามที่แปดคลองตาลสองพบป่าเต๋อหนึ่งนะครับ
คู่พิเศษนะครับ รอคู่พิเศษวอร์มก่อน เอา มาแล้วมาให้ให้ออกมาละ
วันนี้เขาบอกว่าตีเป็นผู้แตกเลยเหรอวันนี้
มองไม่เห็นไง
โอ้ยังยังไม่ทันจะเริ่มเลยโอ้คนดูเยอะแท้
ฮะ โอ้โหเยอะ ไม่มอง ไม่มีเลยผมจะดูแบบ
ครับสำหรับสนามที่
คู่พิเศษนะครับ
ยี่สิบสามนะครับ เจ เค ฟาร์มทีมที่หนึ่งนะครับพบคลองตาลทีมที่หนึ่งเชิญที่สนามนะครับและสำหรับสนามที่สี่ผู้ช่วยแอดพบเสือภูเขานะครับ
เล่น คู่พิเศษครับคู่พิเศษ เล่นกัน ยังไม่ไม่ทราบครับว่าเล่นกันกี่ชุดนะครับ ตัวตัวเขาเล่นกันกี่ชุด
ยังไม่รู้เลยครับ รอบละสามชุด
รอบละสามชุด ครับกำลัง แย่งกันไอโยนเหรียญ จับแก่นครับ
เอาด็อกเตอร์ จะสิ้นชื่อด็อกเตอร์ก่อนนะเรา
ขออนุญาตใช้เสียงนะครับประเภทตีหนึ่ง
เริ่มแล้วใช่ไหมเนี่ย
นะครับ
มาครับเริ่มครับคู่พิเศษ
ผู้ผสมนะครับเรียนเชิญทั้งสี่ทีมนะครับที่เข้ารอบ
นะครับ เริ่มคู่พิเศษ
หาด้วยตัวเองเลยนะครับทั้งสี่ทีมนะครับเรียนเชิญเลยจ้า
เล่นกัน ชุดแรกก่อนครับยังยังยังไม่ทราบว่าจะเล่นกันกี่ชุดนะครับ แต่เมื่อกี้ถามสอบถามข้างๆว่าน่าจะเป็นสามชุดนะครับ
ว่า แต่กูเป็นจ่าทอมมากูก็อายเขาที่ฝ่ายเลยเนี่ย
ด็อกเตอร์ เบตองภูทร
แต่เป็นจ่าทอมน่าอายนะโอ้โห ไอ้นี่มึงเล่นนัดเดียวก็สี่อะ จ่าทอมแข่งมาทั้งปีแตกตลอด
เริ่มคู่พิเศษนะครับ เล่นกัน ประมาณเล่นกันสามชุดนะฮะ ชุดหนึ่งก็สามเกมนะครับ กำนันครับกำนันครับ ไอ้ละ กำนันเชษฐ์ยิงบันครับ <laughs> อ่า จุดนี้เฮียกบเป็นมือวางนะครับ โอ้โห ปล่อยลูกมาเป็นจรวด <laughs> ดีนะไม่ออกเส้นนะครับ
สนามที่สองครับพี่บัวหนึ่งนะครับพบกับ
ยังอยู่ในเส้นนะครับยังอยู่ในเส้น หมายครับลูกที่สองฮะ โอ้โห เป็นจรวด เอาตกน้ำไปแล้ว
ผู้ช่วยนะครับ ผู้กองนะครับ ผู้กองพบกับพี่บัวหนึ่งนะครับสนามยี่สิบสอง
ไปใบที่สามครับ ยังวอร์มไม่ถึงครับ มาเพิ่งลงเครื่องมา <laughs> เพิ่งลงเครื่อง <laughs> เพิ่งลงเครื่อง
แล้วมันไงเข้าอ่ะพี่
เดี๋ยวกบสามใบครับ ไปไหนหมด
โอ้เขาตีดีอ่ะ
เพิ่งลงเครื่องด้วยครับ
ไอ้ ใจกันทุ่งกันโตแล้ว เมียเขาตีดีอ่ะ
กำนันเชษฐ์ต้องมาวางก่อนครับ
ไม่ไหวตามนี้บังบัง
โอ้โห กำนันเชษฐ์
เข้าหลุมจังหวะมัน
เข้าลูกนี้ก็ยังไม่ถึงนะครับ
จังหวะเปตอง
ลูกที่สองเข้ามาเคาะลูกตัวเอง เอ่อ เข้ามาเปลี่ยนฮะ
เราก็เข้ามาเนี่ยทุก อย่างอย่างลายนั้นก็ตายลายนั้น แก้ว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 
โอ้โห มือตี import นะครับ มือตี import import เลย
ผมก็ไม่เท่าไหร่
จำฮะ นี่อ่ะ มือตี import ลูกแรกก็ลอก
พี่ฟังไง
แตกไปแล้วครับ
พี่ฟัง ด็อกเหรอ อะ อะ ด็อกเตอร์เหรอ ด็อก
กำนันเชษเข้าลูกสุดท้ายมาเปลี่ยนครับ หมดแล้ว <laughs> ด็อกเตอร์จะเข้าลูกนี้มาเก็บแต้มนะฮะ โอ้โห เก็บได้หนึ่งแล้วนะครับในสนาม ยังเหลืออีกหนึ่งใบครับสำหรับด็อกเตอร์นะเหมือนมือตีทีมด็อกเตอร์ก็เหลืออีกสองใบนะเขาตีออกต้องออกมือได้ใบเดียวเองเข้าใบสุดท้ายนะครับด็อกเตอร์
ประเทศดีสามนะครับ
โอ้โหมาดีจัด
สนามเจ็ดนะครับไปที่สนามด้วย
มาดีจัดในตรงนี้ สองแต้มนะครับ สองแต้มในสนามนะครับ เขาเกม เกม แต้มที่สาม เอาไม่ ดูก่อนครับ ถึงหรือไม่ถึงครับ ต้องดูก่อนครับ เกมเก้านะครับ ชุดหนึ่งชุดหนึ่งชุดมีสามเกมนะครับ แต่ละเกมจะเกมเก้านะครับ เข้าวันสุดท้ายครับ สำหรับมือตีของด็อกเตอร์ เก็บได้สองครับหัวนี้นะฮะไม่ไม่ได้ ไม่ได้สี่นะฮะได้สามสองแต้มไป ทีมเฮียกบ ศูนย์นะครับทีมด็อกเตอร์สองครับ โยนเป้าเลาะเส้นไปเลยนะ เป้าจะเป็นเอ่อจะเป็นสีเหลืองเหลืองเหลืองออกเขียวนะครับ เพราะว่าเฮียกบมองเอ่อ แต่ตาบอดสีครับมองสีส้มไม่ออกก็เลยต้องใช้ เป้าสีเขียวสีเหลืองนะครับ ด็อกเตอร์จะได้เปิดลูกนี้นะครับ เอ้าโห ตกน้ำไปแล้วครับ ปล่อยไปตรงๆครับแต่เมื่อแล้วมันตกปุ๊บมันเลี้ยวออก ฝากเคาะหน้าจอด้วยนะครับคู่พิเศษนะครับ เฮียกบกับด็อกเตอร์นะครับเปตอง นะครับเสื้อนี่ครับเสื้อเปตองภูทรนะครับ เฮียกบเข้าลูกนี้ไว้ ว่า ก็คุมโซนไว้ครับ โซนดีครับผม ด็อกเตอร์จะเข้าลูกนี้ไปครับลูกที่สองลูกแรกตกน้ำไป อือหือ ทำท่าจะจะตรงไปครับไปเจอ เนินเลี้ยว เบรกนะฮะเปลี่ยน ให้กำนันเชษตีฮะ จังหวัดพิษณุโลกครับผม ใช่ครับป๋าเต๋อไม่พร้อมครับเอ้ยป๋าเต๋อยังยังเล่นอยู่ครับยังเล่นในรอบอยู่นะครับ <laughs> ป๋าเต๋อยังไม่พร้อมนะครับ ให้ด็อกเตอร์เล่นก่อน โอ้โห สองลูกของเฮียกบยังเข้าไม่เปลี่ยนเลย
นั่งข้างกล้องดีกว่ามันจะไม่บัง
เปลี่ยนสนาม เปลี่ยนสนาม เดี๋ยวเก้าอี้มานั่งนี่นั่งนี่นี่ถึงนั่งนี่นี่ก็ได้ นั่งเลยนั่งเลยเออ เอาลาเชนมันยืนอยู่เมื่อกี้ไปไหนอ่ะ โอ้ยที่สามเดียว โอ้โห โอ้โห ตีพลาดไปครับกำนันเชษฐ์
หมดเลย
โอ้โหเขี่ยแก่น ถ้าออกก็ เป็นเรื่องเลยครับดีนะไม่ออก แต่ก็ ไม่น่าจะดีครับ ด็อกเตอร์สั่งให้มือตีเข้าวงเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โหข้ามหัวไป อีกหนึ่งใบครับใบสุดท้ายมือตี โอ้
เกมมันเท่าไหร่ยังไม่รู้
เกม
เข้าอยู่วะโดน มันนำอยู่เจ็ดห้า เจ็ดห้าเฮ้ยยังยังไม่ขาดยังไม่ขาดได้อยู่
เดี๋ยวเข้าเก็บอีกหนึ่งแต้มโอ้โห กระโดด ตกแล้วกระโดดวิ่งเลยไปครับ อีกหนึ่งใบครับมือตีอื้อหือ เก็บไปอีกสามนะครับ ทีมด็อกเตอร์ได้สามเฮียกบศูนย์นะครับ
โอ้โหช่วย ต้องกราบประทานอภัยจริงๆนะครับ พอดีทางร้านเขาติดมาให้เราอย่างนี้เนาะ
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ในรอบครับ อันนี้เป็นคู่พิเศษนะครับ
อีลิโฟสีเขียวผอพึ่งนครสวรรค์
อ๋อ เล่นเล่นคู่พิเศษครับ
หกหกสองศูนย์
ไม่ใช่ในรอบครับ
ขยับรถหน่อยครับรถยางรั่วหรือเปล่า มีคนมาบอกอ้าว ผู้ช่วยไปดูเลยด่วน รถยางรั่วหรือเปล่าเขาบอกแบนนะ
โอ้โห โอ้โห ลูกไม่ยอมหยุดเลยฮะ ไม่หยุดครับ <laughs> หัวสนามด้านนี้นะครับ มันจะเป็นแบบเนินลงเนินนะครับ ฝั่งทางนู้นก็ลงเนินนะ ลงเนินแบบเอียงๆ ใต้สะพานท่าโพพิโลกครับ โอ้โห เฮียกบเข้าลูกนี้มา เฝ้าแก่น ห้าศูนย์ครับ ทีมด็อกเตอร์นำ เฮ้ย อะไรหนังอะไรอะเฮ้ย
เล่นอยู่นู่นนะครับ เล่นคู่แล้วนะ
ผมโซนด้วยเม็ดนึง โหไหลมาแรงจัดเลย <laughs> หลุดใบที่สองครับ ของด็อกเตอร์นะ แต้มยัง ตรงนี้เป็นเป็นหัวที่สองหัวที่สามแล้วนะ หัวแรกทีมด็อกเตอร์เก็บแต้มไปได้ หัวที่สองก็เก็บได้นะครับ เข้ามา ฝากคู่กันไว้ครับ อยู่ข้างลูกเฮียกบนะครับนะ ฝากเข้าจอนะครับฝากเข้าหน้าจอด้วยนะครับ แชร์ด้วยนะฝากแชร์ด้วยครับ คู่พิเศษนะครับ ยกเข้ามาเต็มใบเลยฮะ ทีมด็อกเตอร์มีอยู่สี่แต้มในสนามนะครับ
ดูแต่แล้ว เขาแม่นเขาแม่นเขาแม่นแต่แต่ว่าคนเข้าไม่มีอะไร
ขออนุญาตนะครับใครหยิบโทรศัพท์ผิดไปนะครับ
เฮียกบจะเข้ามา ใบใบที่สองโอ้โหไม่ถึงนะ
กรุณามาคืนด้วยนะครับ
ขาดเยอะครับลูกนี้ โอ้โห
ฝนตกมีใครมานั่งบ้าง
ลูกนี้ก็แรงไปฮะ ตัดเหลือสองแต้มนะครับ
ครับ ใช่ใช่ห้าศูนย์
ขออนุญาตนะครับใครหยิบโทรศัพท์ผมไปนะครับรบกวนด้วย โทรไม่ติดด้วย
ที่เห็นนี้นะครับเป็น
นั่งอยู่ตรงนี้อยู่เลย
คู่พิเศษนะครับ
จริง โอ้โห
ทีมด็อกเตอร์นะครับใส่เสื้อสีฟ้านะครับใส่เสื้อเปตองภูทรนะ ส่วน อีกคู่หนึ่งก็คือทีมเฮียกบนะครับเป็น เฮียกบก็เล่นคู่กับกำนันเชษฐ์นะครับ แต้มยังตามอยู่ห้าต่อศูนย์นะครับไอ้ศูนย์ต่อห้านะ ทีมของด็อกเตอร์นำอยู่ห้าศูนย์ กำนันเชษฐ์จะเข้าลูกนี้ใบ
สวยจัดเลย
สุดท้ายนะฮะเอาไม่ใช่ครับใบ ใบที่สองของกำนันเอาลูกแรกครับโอ้ พลาดไปถูกแล้ว ตัดแล้วครับ ตัดเหลือแต้มเดียว
ไอ้โตไปเข้าให้สิ โตบอกผมมี
ฝากเข้าหน้าจอด้วยนะครับ ตรงนี้กำนันเชษฐ์ ยกไม้อื้อหือได้สกิดครับ โอ้ มันตกไวไปนิดนึงนะ ตกไวก็ได้มาสกิด ลูกของด็อกเตอร์นะ อ่าเกมละเออ เกมละสามครับ
โทรศัพท์หาย
ไปสุดท้ายของกำนันเชษฐ์โอ้โห ตกระเบี้ยวด้วยครับ
โทรศัพท์ไปหา
ทีมด็อกเตอร์ก็
เอาไว้ไหนเอา
มีอยู่หนึ่งแต้มแล้วนะครับ ได้แล้วครับได้หนึ่งแต้มในสนามครับ โมตียังเหลืออีกสองใบนะครับ ของด็อกเตอร์นะครับ โอ้โห สองแต้มนะครับ เหมือนจะเหมือนจะได้สองแต้ม เข้าใบสุดท้ายครับ เอา โอ้โหไหลไหลไหล เก็บไปอีกสองแต้มนะครับทีมด็อกเตอร์ เป็นเจ็ด ทีมด็อกเตอร์เจ็ดนะครับเฮียกบศูนย์ เกมเก้านะครับคู่พิเศษ เกมเก้าแต้ม สำหรับชุดแรกก็จะเล่นกันสามเกมนะครับ เกมละสามเกมละเก้าแต้ม โอ้ เจ็ดศูนย์ ศูนย์ เออ โอ้เฮียกบเพิ่งลงเครื่องอะ <laughs> เออ เดี๋ยวกบเข้าไปเปลี่ยนนะครับ สนาม เหมือนดูเหมือนว่าจะเข้าง่ายนะครับ ข้างล่างเราก็ไม่รู้ข้างล่างมันมีอะไรมั่งครับบางทีปล่อย ลูกตกแล้วก็ปิ้นก็มีครับ ด็อกเตอร์เขาลูกนี้ไปเปลี่ยนนะ ห่างประมาณหนึ่งคืบได้ จากเป้านะ ห้าร้อยกว่าคนดูอะ เฮ้ยห้าห้าร้อยหกสิบกว่า ยังครับป๋าเต๋อยังไม่ได้เล่นนะ ป๋าเต๋อไม่พร้อม โอ้ ห้าร้อยห้าร้อยกว่าคนดูอะ ด็อกเตอร์เขาลูกนี้เขาไปเปลี่ยนครับ เก็บเอือหือ ตีเบี้ยวไปฮะเบี้ยวไปนิดนึงนะครับ ที่ลูกที่กำนันเชษฐ์ตีเมื่อกี้นะฮะ เฮียกบจะต้อง จะต้องตีเพื่อเปลี่ยน เพราะว่าแต้มตามอยู่ อยู่เจ็ดแต้มเลยครับ ตีแก่นโอ้โห ตีแก่นเพื่อที่จะเสียแต้มเดียวนะครับ แต่ก็ตีไม่เปลี่ยน ตีสะกิดเมื่อกี้สะกิดแก่นในนิดนึงนะ โนตีของด็อกเตอร์อีกสามใบครับ อีกแต้มเดียวเกมแล้วครับ เข้าตรงนี้ได้ก็คือเกมนะครับ เรียบร้อย จบครับเกมที่หนึ่งนะครับ ทีมของด็อกเตอร์เก็บไปได้หนึ่งนะครับ นะสามชุดหนึ่งสาม